สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องข่าวดารา9จริงหรือไม่ ตงตงกฤษกร และสาลี่เดอะสตาร์ตกเป็นประเด็นร้อนๆล่าสุดหลังถูกจับตาลบรูปคู่เกลี้ยงเกิดอะไรขึ้น เป็นคู่ที่ถูกจับตามองมาโดยตลอดสำหรับคู่รักเสียงดี ตงตงกฤษกร หรือตงตงเดอะสตาร์และสาลี่เดอะสตาร์หรือสาลี่สมวิมลาณอุบล โดยหลังจากที่เปิดตัวก็มีคอนเทนต์แบบหวานฉ่ำมาเสิร์ฟให้เห็นเป็นประจำล่าสุดชาวโซเชียลต่อมเผือกกระตุกเมื่อสังเกตเห็นว่าในอินสตาแกรมของทั้งสองคนดูว่างๆมีแต่รูปเดี่ยวส่วนรูปคู่นั้นเหมือนจะอันตรธานหายไปจนมีคนเข้าไปคอมเมนต์ถามเลยว่าอนุญาตถามนะคะเลิกกันแล้วเหรอคะเห็นลบรูปคู่ออกเกลี้ยง โดยเพจเจ๊มอย108ได้แคปคอมเมนต์แชร์รูปภาพของตงตงกับสาลี่ พร้อมแคปชั่นว่า อีหนึ่งไปส่องตงตงกับสาลี่มาเขาลบรูปคู่กันละหรอ กูอุ้ยถึงเวลาทวงผัวคืนแล้วสินะ เอ๊ะเกิดอะไรขึ้น B1 คิดเหมือน B2 ไหม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ